สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เลขดับบนล่างชุดที่สองค่ะ งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม นะคะ ก็จะเป็นงวดส่งท้ายปีค่ะ เราจะเริ่มกันที่เลขดับร้อยบนนะคะ ของแอดพิมมี่งวดที่แล้วดับผ่านค่ะ งวดนี้ดับหลักร้อย สี่และศูนย์ ต่อมา ผังเลขดับให้ดับหกค่ะ ดับร้อยสิบบนว่านนเรศวรให้ดับเก้าค่ะ มีข้อความบอกว่าสูตรเก่าหาไม่เจอนะคะ ต่อมานะคะ ดับแต้มล่าง รักกันพารวยค่ะ แต้มล่างงวดนี้ให้ดับห้าและแปดนะคะ แล้วก็ คู่ชุดสองตัวก็จะเป็น แต้มนะคะ สองตัวรวมเท่าไหร่ก็ นับเป็นแต้มนะคะ ต่อมานะคะ ดับสิบล่างนะคะ แอดเบียร์ให้ดับสามค่ะ งวดก่อนดับหลุดนะคะ แต่เราได้ลงหรือเปล่างวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้ว ได้ลงหรือเปล่างวดที่แล้ว โอเค งวดที่แล้วเราไม่ได้มีข้อมูลของแอดเบียร์นะคะ แต่ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่หลุดตามจริงนะคะ งวดที่งวดที่ออกเอ่องวดที่แล้วนะคะ เจ็ดสิบเนาะ ก็แอดบอกว่าผิดนะคะ ดับหลุด งวดนี้ให้ดับหลักสิบล่างสามค่ะ ต่อมานะคะ ว่านนเรศวรให้ดับ ล่างแล้วก็ดับสิบหน่วยล่างนะคะ ดับศูนย์และเก้าค่ะ เลขดับของอาจารย์นรพลนะคะ ดับบนเจ็ดค่ะ หลายคนเนี่ยก็เคยจะคุ้นตาอยู่แล้วนะคะสำหรับข้อมูลของอาจารย์ท่านนี้เนาะ เคยลงมาแล้วเมื่อช้านานนะคะ แล้วก็เราขาดการติดต่อนะคะ ก็ตอนนี้พบเจอข้อมูลก็เลยนำเสนอค่ะ ต่อมานะคะ ดับล่างสี่ค่ะ ดับเฉพาะหลักนะคะ ก็มีการแจ้งเตือนเข้ามาแล้วนะคะ คอมเมนต์เข้ามาแล้วเนาะ ดับเฉพาะหลักบนนะคะ หลักร้อยดับศูนย์ หลักสิบดับเจ็ด หน่วยดับศูนย์นะคะ แล้วก็ล่างดับสิบสี่ หน่วยหลัก หน่วยดับเจ็ดนะคะ คู่ท้ายสองตัวบนนะคะ ก็คือเลขดับสองตัวบนค่ะ แคปหน้าจอนะคะ ต่อมานะคะ ดับคู่ท้ายสองตัวนะคะ นี้จะเป็นสองตัวล่างนะคะ เลขดับสองตัวล่างค่ะ ต่อมานะคะ เลขดับของคนคิดหวยค่ะ ให้ดูที่แถวล่างนะคะ แถวล่างเลขดับล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งค่ะ แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอนะคะ ต่อมาค่ะ ดับบนนะคะ อาจารย์เก้าค่ะ ดับบนอาจารย์เก้านะคะ ดับล่างนะคะ สิบ ชุดค่ะ ของอาจารย์เก้านะคะ แคปหน้าจอนะคะ คุณทุกคน ต่อมานะคะ ดับอาจารย์สุทธิโชคค่ะ เลขดับสามตัวนะคะ ดับหน่วยบนนะคะของแอดพิมมี่ค่ะ ให้ดับ แปด และ สาม นะคะ มะแมราศีกันนะคะ ดับหลักร้อย ดับสามค่ะ ดับอาจารย์ปอตาปีนะคะ ให้ดับเก้าค่ะ ดับบน ดับฉลามบนให้ดับหก ดับล่างสาม ดับเสือดำนะคะ ดับบนแปดดับล่างสองค่ะ ดับลำดวน ดับบนศูนย์ดับล่างเจ็ดค่ะ คนคิดหวยนะคะ ให้ดับล่างศูนย์ หนึ่ง สี่ค่ะ ดับบนเทพบรรลือนะคะ ดับแปดกับศูนย์ค่ะ ดับล่างเทพบรรลือให้ดับหกค่ะ แคปหน้าจอนะคะ ดับสองตัวบนอาจารย์ A Trust นะคะ แคปหน้าจอนะคะ ดับหน่วยล่างของแอดหนิงค่ะ ดับหนึ่งสองสามแปด ดับหลักร้อยเทพบรรลือให้ดับเก้าค่ะ ดับสิบบนเทพบรรลือดับหกค่ะ ดับคู่ล่างแอดพิมมี่นะคะ ดับแอดบอล ดับบนและล่างดับตรงๆนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเลขดับทั้งหมดนะคะของ อ่า มีเพิ่มเติมนะคะ มีเพิ่มเติมด้วยนะคะ โอเค เพิ่มเติมนะคะ อ่ะ นี่ ก็เพิ่มเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้ เอ่อ ได้ข้อมูลครบนะคะ สำหรับข้อมูลนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขดับของ พีชี่นะคะ เอาไม่ใช่พีชี่ พีชเฉยๆนะคะ สำหรับข้อมูลนี้นะคะ งวดที่แล้ว เลขดับบนนะคะ เลขดับบนดับผ่านนะคะ งวดที่แล้วเนาะ งวดนี้ก็ดูที่แถวล่างนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ โอเค ค่ะ โอเคนะคะ ต่อมาค่ะสำหรับข้อมูลเลขดับล่างของ Peach นะคะ ก็งวดที่แล้วดับผ่านนะคะ งวดนี้ก็อยู่ที่ด้านล่างนะคะ ดูแถวล่างเลยค่ะ แคปหน้าจอนะคะทุกคน โอเค นี่ก็จะเป็นเลขหมด เอ่อ เลขทั้งหมดนะคะ ในงวดนี้นะคะ ชุดที่สองเนาะ ดับบนล่างค่ะ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ งวดนี้เลขดับจะมีชุดที่หนึ่งและชุดที่สองนะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ